ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีติครับ อ่าหลายวันก่อน มี พี่ๆหลายท่านถามเข้ามาว่า กำยานตัวไหนที่หอมที่สุด มันเป็นคำถามที่แบบว่า ลุงงงอ่ะ ลุงก็นั่งงงๆอยู่ก่อน หอมที่สุดหอมที่สุดคือ เอางี้เรามาแยกกันเป็นใบ ใบของกำยานที่หอมที่สุด อ่าที่หนึ่งนะ ต้นของกำยานที่หอมที่สุด ยางของกำยานที่หอมที่สุด รากของกำยานที่หอมที่สุดนะโอเค คราวนี้ <coughs> การจำแนกอะไรหลายๆอย่างออกมา มันก็จะต่างๆกันออกไป โดยเฉพาะ คำถาม ซึ่งทำให้เรางงได้ หรือทำให้เราแบบสับสนได้เช่นกัน วันนี้ลุงจะมาเล่าเรื่อง กำยานใบหอมนะหรือ frankincense tree นะที่เป็นลักษณะมีใบหอม ซึ่ง ทั่วไปแล้วอ่ะกำยานเนี่ยมันก็จะมีบางตัวที่ใบเหม็นเขียว กลิ่นแรงกลิ่นไม่หอมกลิ่นนู่นนี่นั่นนะกลิ่นเขียวๆส่วนมากจะกลิ่นเขียวๆนะไม่หอมหรอกใบมันนะ หลายคนก็บอกโอ้ยทำทำทำชาจากใบกำยานหอมมากโม้แล้วครับโม้แล้ว โม้แล้ว กำยานชนิดไหน โม้แล้วจ้า กำยานสดใบหอมมากฉันกินยากำชากำยานโอเคโม้แล้วใบหอมมากไม่ใช่ กำยานชนิดไหน วันนี้ลุงจะมาคุยเรื่องกำยานใบหอมซึ่งมีไม่กี่ชนิดของกำยานนะประมาณ ลักษณะของลุงประมาณยี่สิบสี่ตัวที่ลุงมีเนี่ย มีไม่ถึงสามตัวที่ใบหอมอ่ะ เออนอกนั้นเหม็นเขียวแหละ เออ <laughs> ไม่ว่าปาปัวปาปัวเวียนานะก็โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่ว่าไอตัว sweet sweet frankincense black frankincense black gold เนี่ยนะ อ่า neglecta เนี่ยนะก็ไม่อะใบใบเหม็นอะ เออแต่ยางหอมอะ เออก็ก็ขึ้นก็ขึ้นชื่อมันก็อยู่แล้วว่าใบใบมัน มันไม่ใช่ไม้ใบหอมนะมันเรียกไม้ยางหอมอ่ะแต่ว่ามันจะมีประหลาดอยู่สามตัว อ่ามันจะมี Asplenifolia แล้วจะมี Elongata อีกตัวหนึ่งที่ใบมีกลิ่น ฉุนๆนิดนึง แล้วก็ปาปัว X nana อีกตัวหนึ่ง X nana อีกตัว nana นี่ก็หอมนะ nana นี่ก็หอมทั้งหมดทั้งมวลที่ลุงเล่ามานี่ทุกคนต้องจินตนาการนะครับว่า กำยานเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า Boswellia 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 nana Boswellia elongata Boswellia dioscoridis Boswellia sacra Boswellia asplenifolia neglecta อะไรอย่างเงี้ย นี่คือพืชของตระกูลของเขาก็คือเหมือนกับมะม่วงครับ มะม่วงมหาชนกมะม่วงแก้วมะม่วงอกล่องมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำมันขุนศรีมะม่วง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 ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ซึ่งกลิ่นรสสีมันก็จะต่างกันแต่ว่ามันประหลาดอยู่อย่างหนึ่งไปเลยคือ ลักษณะใบและต้นต่างกันด้วยนะมันไม่ใช่เหมือนมะม่วงมะม่วงนี่คือเออคือทุกคนมองไปปุ๊บเออมะม่วงนะมันไม่แต่ว่าไอ้ Boswellia นี่ไม่ใช่เนี่ย ไอ้ใบลีไอ้ใบกลม ใบแฉกมาแล้วใบเล็กใบจิ๋วนะมันมาอย่างนั้นอีกเนาะมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันประหลาด เพราะว่าส่วนมากแล้วไม้พวกนี้มันจะเกิดจากเกาะเกาะที่มีสิ่งแปลกประหลาดในโลกนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายทั้งพืชและสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าเขาเรียกว่าเกาะโซโกตาประเทศเยเมนนะ โอเคนะ คราวนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ตัว top เลย top form เลยของ ของใบหอมนะ ใบหอม ของกำยานใบหอมหรือ frankincense tree ใบหอมนะก็คือนี่นะ Boswellia Dioscoridis แทนแทนนี่แหละครับที่เราเฉลยกัน ใบของเขาจะเป็นใบสีฟ้าฟ้านุ่มๆนิ่มๆนึมดับดึบดับเหมือนตีนตุ๊กแกหน่อยแต่ก็ไม่ใช่นะ เนี่ยครับ จะมีความฟ้าฟ้าอยู่อยู่ในตัวเอง นะฮะเป็นไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นที่ต้นใหญ่พอสมควร นะฮะหลายๆคนหลายๆคนปลูกไป สามสี่ เมตรห้าเมตรอะไรก็มีนะก็คือสูงมากน่าจะแตะได้สิบเมตรอ่ะผมว่านะ พอได้แหละผมว่าแตะได้สิบเมตรในประเทศไทย นะ วันนี้ลุงเนี่ยตอนไว้ มันตอนมันก็ไม่ยากอะไรนะไอ้ต้นเนี้ยมันก็เหมือนกับซาก้านั่นแหละนะไม่ตอนยาก แต่เลี้ยงง่ายไม้ตัวนี้เลี้ยงง่ายมากแล้วก็มีใบหอม ลุงชอบจะเก็บใบมันไป เพื่อไปปรุงกลิ่นกับชาที่ลุงทำการ blend ชาของลุงมันก็ blend ได้หลายแบบนะ blend เอาสรรพคุณ เติมกลิ่นอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเราอยากได้สรรพคุณของซาก้าใช่ไหมอ่ะ เราก็เอา Dioscoridis ใส่เข้าไป สักสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่ ใส่มิ้นท์เข้าไปอีกห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ก็ได้กลายเป็นกลิ่นและรสที่เราชอบนะ อ่าของลุงเนี่ยลุงจะบอกว่า ชาลุงไม่ค่อยจับฉ่ายเลย คุณไม่รู้หรอกว่าคุณวันนี้คุณจะได้กลิ่นนี้ แต่คุณคุณคุณซื้อครั้งต่อไปคุณจะได้กลิ่นนั้น คือมันโอเคสำหรับเรา เราเรา เราเป็น handmade นะเราเป็น homemade เราเป็น farm made เราเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น ปรุงจากสวนน่ะ